มาแล้วโอ้โห ไม่รอดแน่วันนี้ เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับเหลี่ยม 2-2 นะครับฝั่งหันหลังมานะครับ เป็นน้อง บิวกับเจ้าแพ็คพัทยาค่ายพานเพชรนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าหนุ่มกับเจ้าเอกนะครับ เจ้าหนุ่มบางพลีเจ้าเอกทออดีต แต่ก็ท่าขนยางนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นเจ้าเอกนะครับ
ไอ้แพ็คมันรับลูกแปรไม่เป็นมันรับ
เป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ
เจ้าบ้านมาดีออกมาเนี่ยยังไม่แพ้เลย
เหลี่ยมเมื่อกี้จริงๆมันต้องเตะพี่ข้ามหัวกับไอ้โมมันจะได้มันมาเปลี่ยนเหลี่ยมมันก็มั่นใจบอกห้าหัวห้า
เอาทำไม
พี่ก็มองมัน
ที่โมข้ามหัวแล้วก็ได้สู้กัน
ก็ได้สู้กัน
มันเปลี่ยน
มันไปตั้งแต่8 โมงเลยเนี่ย
เขาไม่ใช่พื้น เอาตัวรอดจากจังหวะ ของเรามันพื้นก่อน
โมข้ามก็ยังได้เล่นกันอยู่
เอาละครับทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกอยู่ทั้งบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราอยู่กันที่รามอินทรา40แยก35นะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับเราไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ
แต่พี่แม่งยกหวานอยู่นะ
เอาละครับแต้มฝั่งบางพีจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับ 0-0 นะครับ 0-0 นะครับเอาเจ้าหนุ่มเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม เป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับสวนหัวลูกแรกได้ทุก คนนะครับ 0-0 เอาบิวเสิร์ฟไปเจ้าหนุ่มโอ้โหเข้าไม่ทันแล้วครับ โอ้โห ป๋องแปงมายังครับป๋องแปงเมืองชาละวันยังไม่เห็นนะครับ สงสัยว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมายังไม่ถึงนะครับ ป๋องแปงเมืองชาละวันยังมาไม่ถึงนะครับ กับบิวเสิร์ฟไปเปิดหัว เจ้าหนุ่มยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าเอกปักเข้าให้เรียบร้อย วันนี้ไม่รอดแน่นะครับท้ายสนามปักเข้าให้นี่โอกาสที่จะโดนตะกร้อมีนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเข้าไปทันไม่ทันโอ้โหทันอยู่ที่เจ้าแพทว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับ ฝากให้คนมาให้แล้วนะครับเอาขอบคุณมากนะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองอยู่ที่เจ้าเอกปักเข้าให้เหมือนกันเอาแล้ว เตะแบบนี้ตะกร้อแตกหมดแล้วครับโอ้โห เอาละครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณธีรนัยนะครับ แต่ยังไม่เห็นแป๊บซี่นะครับแป๊บซี่กำลังเดินทาง เอาเจ้าเอกเสิร์ฟมาแล้วเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งยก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 เอาทันไม่ทันทันไม่ทันโอ้ยังได้อยู่เอาแล้วเจ้าบิวยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแพ็กปักเข้าให้เรียบร้อย ไปแล้วครับ
5-2 รองกับ 5-3 ต่อเนี่ย
1-0นะครับ น้องบิวเสิร์ฟไปแล้วเอาเจ้าหนุ่มเปิดแตกโอ้โห ได้มาจากลูกเสิร์ฟน้องบิว2ลูกนะครับลูกแรกเจ้าหนุ่มไม่เปิดลูกที่2เปิดแตกโอ้โหนะครับ2-0เสิร์ฟไปอีกแล้วเจ้าเอกเปิดหนึ่งเอาเจ้าหนุ่มวิ่งทันไม่ทันเอาแล้วเจ้าเอกปักเข้าให้เรียบร้อย เตะลอดตะข่ายนะครับไม่ใช่เตะข้ามนะครับโอ้
2 ต่อ 2 ต่อ 2 ต่อ
3-0นะครับ
แพ็คปล่อยเขาขึ้นมา 8-0 หน่อย
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าเอกเขียวมาเรียบร้อย โอ้โหนะครับเงียบมาทั้งสนามมีเสียงดังอยู่คนเดียวคือแอดมินนี่แหละครับ0-3เจ้าหนุ่มเสิร์ฟมาเอาเจ้าบิวเปิดหนึ่งยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแพทเขียวไปเอา ทักทายคุณเฉลิมเขตด้วยนะครับโอ้3-0ครับเอาเปิดอีกแล้วโอ้โหเสิร์ฟหลังเท้าตัดหยอดด้วย ลูกเสิร์ฟหมดแรงนะครับลูกเสิร์ฟแบบนี้นะครับเสิร์ฟดีนะครับ ทักทายทั้ง 24 ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรา 40 แยก 35 นะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดเข้าป่าเข้าดงโอ้โหเจ้าหนุ่ม เปิดกลับไปที่บางพีแล้วครับลูกตะกร้อ คู่ต่อไปนะครับเป็นจ่าแฮกยืนคู่กับน้องดีดี้มะขามนะครับเจอกับเสกสรรทับทองยืนคู่ กับน้องเชียร์สวนสยามในเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปร ระหว่างน้องเชียร์แรกข้ามหัวแปรกับ จ่าแฮก นะครับ คู่ต่อไปนะครับจบจากคู่นี้นะครับ 5-0 นะครับ เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเจ้าเอกเปิดเขาเจ้าหนุ่มยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าเอกปักเข้าให้0-5 นะครับ เอาเสิร์ฟตัดยอดมาเอาสองบิวเปิดหนึ่งยกขึ้นไปเจ้าแพ็กปักเรียบร้อย5-0 นะครับ เอาเสิร์ฟหลังเท้าไปอีกแล้วโอ้โห เสิร์ฟดีนะครับแต่ออก เอาเสิร์ฟมาเอาเปอร์โอ้ย ได้มา 1-5 นะครับ เอาละครับกรรมการเห็นบอกโดนนักแข้งนะครับโอ้โหกรรมการก็มองทันนะครับ เอาเจ้าเอกเสิร์ฟไปอีกแล้วเปิดหนึ่ง เอายกสองอยู่ที่เจ้าแพ็กปักเข้าให้โอ้โห5-1 นะครับ น้องบิวเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟไปที่เดิมนะครับ โอ้โหลูกหากินหรือเปล่านะครับลูกนี้นะครับ เจ้าหนุ่มยังเปิดไม่ได้นะครับลูกไปทางขาขวา 6-1นะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟลูก ออกนะครับ ทักทายทั้ง41ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรา40นะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป่าย่งเตาปูนนะครับ BMJ Sport ของเจ้าบอลเซปัก และบุญอุดมสปอร์ตนะครับผู้ผลิตเสื้อจากชลบุรีเอาเสิร์ฟมาเหมือนกันโอ้โหเจ้าบิวเปิดแตกเอาแล้วครับ ลูกเสิร์ฟของเจ้าเอกนะครับ เสิร์ฟปานพายุมาจากแถวบางพีนู่นนะครับ2-6เอาเสิร์ฟตัดยอดมาเอาเปิดหลังเท้าแตกเหมือนกันเอาแล้วครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับตอนนี้มีดีที่ลูกเสิร์ฟทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ไล่มาเป็น 3-6 สนุกแล้วครับ ถ้าเสิร์ฟเข้าฝักนี่โอกาสไล่ทันยังมีนะครับ เสิร์ฟมาอีกแล้วเปิดเข่า เสียเอาแล้วครับไล่มาเป็น 4-6 แล้วครับ เอาละครับวัดกันที่ลูกเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ ลูกทำนะครับไม่หนีกันนะครับแต่ลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟมีหวังผลเหมือนกันนะครับถ้าเสิร์ฟดีนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าหนุ่มจากบางพลีนะครับแล้วก็เจ้าเอกทอนะครับ อดีต นักกีฬาโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามนะครับเจ้าเอก 4-6 นะครับเอาเสิร์ฟยอดไปอีกแล้วเอาโอ้โหเรียบร้อยไป ปักเข้าให้ ไปแล้วครับไล่มาเป็น 5-6 แล้วครับ5-6 นะครับ เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วโอ้โหเสิร์ฟดีด้วยลูกเสิร์ฟหมดแรงลงในสนาม โอ้โหลูกเสิร์ฟฟรีมานะครับมาริ้วๆนะครับแต่ลงท้ายสนามนะครับ เอาละครับตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ 6-6ดมดูเดี๋ยวมีกลิ่นไหมเอาเปิดเนืองเอาเจ้าอยู่ที่เจ้าแพ็กว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย เอาแล้วครับสนุกแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่6-6 6-6นะครับ เอาน้องบิวเสิร์ฟไปโอ้โหขาดเน็ตแล้วครับ6-6นะครับ ทักทายทั้ง47ท่านนะครับ6-6นะครับ เอาน้องบิวเสิร์ฟไปเจ้าหนุ่มเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเอกปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห เตะได้เตะไปนะครับเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียว ถ้าวันไหนแอดมินไม่ได้มาวันนั้นไม่ได้ยินเสียงนะครับ6-6เอาเสิร์ฟมาโอ้โหไม่ข้าม
ไม่ใจเดียว ไม่หลอกเองหรอก ถ้าทางนี้เสือกับ52จะลอง
คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ทักทายไอ้เหล่านะครับคู่นี้ชิงอยู่ที่ 10,000 นะครับ แต่ขานอกมากกว่า 10,000 แน่นอนนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นแรกข้ามหัวนะครับ หรือใครเตะก่อนก็ไม่รู้นะครับมีวอร์มกันหลายคู่เหลือเกินเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดเอาโยกอยู่ที่เจ้าเอกปักเข้าให้โอ้โห6-7นะครับเอาเจ้าเอกเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง โยกสองเจ้าแพ็คปักเข้าให้เรียบร้อย7-6นะครับ เอาเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเริ่มจะ ไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วครับเสิร์ฟข้ามมั่งไม่ข้ามมั่งนะครับตอนนี้วัดกันที่ลูกเสิร์ฟด้วยนะครับ โอ้ยสมพ่อว่าเหม็นอย่างอยู่แถวเนี่ย นี่ละ จากนั้นละเขาสูบต้องฝุ่นมันไหลมาทั้งพี่
สามลองสามลอง
เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งแล้วเปิดเข้าป่ามะพร้าวไปแล้ว โอ้โหมะพร้าวก็มีอยู่ต้นเดียวด้วยนะครับ8-6แล้วครับ8-6นะครับ บิวเซอร์ไป โอ้โหเสิร์ฟลงท้ายเส้นทั้งสองลูกเลยนะครับ หนีไปเป็น9-6แล้วนะครับ เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามแล้วครับ เอาลงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ลงฝั่งตัวเองอ่ะ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอายกเข้าไปเจ้าแพ็กว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย9-6นะครับ เปิดเอาเปิดแตกเรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับ16แล้วครับ แล้วก็วัดกันที่ลูกเสิร์ฟด้วยนะครับเสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้ม16นะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยออกนะครับ
ยืนดูแล้ว
60นะครับ เอาเปิดเขา โอ้เอาทันไม่ทันเอายังทันอยู่เอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าเอกปักเข้าให้มาแล้วโอ้โห
เห็นแต่มันมาเมาอยู่สนามแล้วมันก็เมาเตะ เพิ่งเห็นมันเล่นไม่เมาวันนี้แหละ ไอ้เนี่ย
เขาเปิดไฟ อ๋อ เอา ลงไม่ลงนะครับมันถูกเน็ตนะครับแอดมินมองไม่เห็นนะครับข้ามไม่ข้ามข้ามนะครับโอ้17นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าเอกเปิดเข่าเจ้าหนุ่มยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าเอกปักเข้าให้เรียบร้อยฝั่งโน้นมาจากไหนครับโอ้โหเจ้าวีรพงษ์หรือกีฝั่งโน้นมาจากบางพีนะครับ เป็นเจ้าหนุ่มนะครับเจ้าหนุ่มบางพีที่ยกให้เจ้าโอ๊ตนะครับ หนุ่มบางพีที่ยกให้เจ้าโบ้เจ้าโอ๊ตนะครับ ไปแล้วก็เป็นเจ้าเอกทอนะครับ อดีต แล้วก็โรงเรียนท่าขอนยางนะครับเจ้าเอกนะครับ เรียกว่าเอกพอนะครับ เป็นอดีตนักกีฬาโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคมนะครับแล้วฝั่งนู้นเป็นเจ้าหนุ่มจากย่านบางพีบางฉลงนะครับ 80นะครับทักทายคุณพี่ลมด้วยนะครับเอาเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟติดเน็ตนะครับ คืนนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับที่สนามรามอินทรามีหลายคู่ที่น่าติดตามนะครับ เอา18นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าหนุ่มเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเอกเอามงมาเรียบร้อย ยกไม่เข้าก็แก้ไขด้วยการมงมาก่อนนะครับ
ฮะ จริงเปล่าเนี่ย เอาผมต่อ5-2ได้พี่ได้ ผมจะไปฟ้องไอ้เปิ้ล
80นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกเข้าไปเจ้าแพ็กปักเข้าให้
ไอ้เปียกมันจะมาทำไมมา
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอาเขียวมาออกโอ้โหเจ้าหนุ่มรีบนะครับ กระทืบเขียวออกนะครับใช่ครับน้องบิวนี่โรงเรียนกีฬานนทบุรีนะครับ แล้วก็เจ้าแพ็กพัทยานะครับ เรียนม.กรุงเทพนะครับเจ้าแพ็ก 11-8นะครับ เอาเสิร์ฟเปิดหัว เอาแต้มเดียวเกมนะครับ ป๋องแปงเมืองชาวันบอกไม่ได้ไปครับป๋องแปงเมาค้างนะครับไม่ได้มานะครับดีแล้วนะครับเมาก็ค้างนะครับ ถ้าขับรถมาอันตรายนะครับ
หมดตังค์แล้วยังมีเหลืออยู่
เอานะครับทักทายทั้ง39ท่านนะครับเอาเจ้าโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ
ได้ตะกร้อมา
ป๋องแปงไม่ได้มานะครับเพราะ อาจจะเมาอยู่บ้านนะครับเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเอก ปักเข้าให้โอ้โห
เล่นได้ไหมเนี่ย
82นะครับเอาเซิร์ฟโอไม่ข้ามนะครับเป๊ปซี่มาถึงยังครับเป๊ปซี่กำลังเดินทางนะครับ ไม่รู้หลบไปทางไหนนะครับหลงบ้านหลงเมืองหรือเปล่านะครับเป๊ปซี่ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ กำลังดูตะกร้อมันอยู่นะครับเดี๋ยวคงมานะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกอยู่ที่เจ้าเอกเอาหมวกหยอดเอาจะแพ็กยังได้อยู่เปิดหนึ่งปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้ ติดยัดตัวของเจ้าบิวพอดีนะครับ แก๊งนีโอในตำนานครับพี่แปงบาดากพี่ศักดิ์อ๋อ พี่ศักดิ์อยู่นะครับ แต่ป๋องแปงเมืองชาละวันไม่มานะครับวันนี้ยังไม่เห็นเอ้า โอ้โหเจ้าแพ็กแตก เอาละครับไล่มาเป็น92แล้วก็กลมๆ12รูนะครับ ถ้าเสิร์ฟดีมีโอกาสตีเสมอไล่แซงชนะเหมือนกันนะครับ92เอ้าเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟออก12-9เกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปแล้วที่เดิมเรียบร้อยจบเกมขอบคุณนะครับขอบคุณป๋าพงเดชธนาคู่สร้างนะครับ ป๋าย่งเตาปูนนะครับ BMJ Sport ของเจ้าบอลเซปัก บุญอุดมสปอร์ตนะครับผู้ผลิตเสื้อกีฬาสวยจากชลบุรีนะครับ จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูคู่ต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ